สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญนำโชคนะครับพ่อพี่น้องครับวันนี้แอดพาพ่อพี่น้องมาอยู่ที่วัดปู่กระเบื้องแตกนะครับ อ่าวันนี้เขากลับมาติดตามตัวเลขฝากตอนพ่อพี่น้อง เอฟ ซี หลังจากที่อ่า งวด วังหนึ่งปู่กับเขาทั้งบนทั้งล่างนะครับพ่อพี่น้องครับก็ถือว่าเลขปู่เขามาสามงวดติดแล้วนี่ครับพ่อพี่น้องครับก็คือบนล่างบนล่างบนล่างเนี่ยสามงวดติดแล้วครับเท่ากับมาติดตามต่องวดที่สี่นะครับซึ่งตัวเลขปู่ก็ให้ แอดมาแล้วล่ะนะครับอ่าแอด ก็สิได้นำเสนอฝากตอนให้พี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางเบิงสำหรับงวดวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์สองห้าหกสี่สองห้าหกห้าครับอ่าว่าอ่าสีเข่าอีกบ่เป็นงวดที่สี่บ่นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ดวงไผหมานมันเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางเบิงทั้งช่องก็นำเสนอให้เป็นแนวทางอย่าลืมกดติดตามช่องไว้เด้อพ่อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดติดตามช่องบุญนำโชคไว้นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไม่พร้อมนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดจากช็อตเด็ดๆปู่มีการเปลี่ยนแปลงจังไดเพื่อนให้เลขตัวใดเฮาสิได้ ติดตามใกล้ชิดนะครับ ว่ามีความเคลื่อนไหวจังไดสำหรับ ตัวเลขปู่กระเบื้องแตกนะครับถือว่าสำคัญมากนะครับแต่ละช็อตแต่ละช็อตของปู่ นะครับต่องวดนี่ก็สำคัญนะครับกลางงวดก็สำคัญและก็สรุปติมท้ายนี่ก็สำคัญนะครับหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงจังไดหลายท่านหลายคนเพิ่น ชอบเลขเมืองนอกปู่ก็สิมีให้ซุมือซุมือได้ครับพ่อพี่น้องครับเพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะครับติดตามช่องบุญนำโชคไว้นะครับเอ้าจังไดก็ไปฟังพร้อมๆกันนะครับว่าปู่เพิ่นสิว่าว่าจังไดในส่วนของตัวเลขแนวทางที่ครับตามแอดมาครับ
ตัวเลขก็สิสิว่าจั่งใดบัดนี้
ตัวเลขปู่ก็ว่าแล้วก็จะได้เขียน
เออ เก้าเจ็ดหนึ่ง
โอ้ตองวันที่สำคัญนี่ปู่
บน
บน
มันได้พร้อมกันได้งวดนี้
ครับ ได้พร้อมกันทั้งบนทั้งล่าง
แม่น มากันขึ้นเดียว
บนอันนี้บนตัวสามตัว อืมข้างล่างที่มีสองตัวเลขตัวแค่นี้
ล่าง สองสาม
สองสามล่าง
เม็ดเดียว มันต่ำกว่าวันนี้เสกสองสามต่ำกว่าต้องอยู่นี่
ได้มากเลยบัดนี้ปู่จังได้ค่อยว่าต่ำแนวได้ปู่
นั่งนั่งสมาธิเนี่ยเนาะ
นั่งสมาธิ
นั่ง นั่ง
เที่ยวนี้มาเพื่อเวอร์มาโหลดบอกปู่
นั่นต่ำไปโตเนาะตุ้มเลย
โอ
ตัวตั้วนี้เห็นอยู่ เขาได้ไปลอตเตอรี่ให้เบิ้ง เก้าหนึ่งเจ็ด
เก้าหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งสำหรับของปู่
เก้าเก้าเจ็ดหนึ่ง เออเก้าเจ็ดหนึ่งอืม มันหันก็เรียกออกจากสมาธิก่อยมันก็ตรงได้ล่ะ
อืม
เรียกสมาธิก็สองเก้าห้าเลยกับเรียกร่างก็เขาก็บอกว่า เก้าสองนะมันก็ตรงอยู่เลย เด็ก
งวดนี้งวดที่สามนี่ปู่นี่
อืม
งวดนี้ก็งวดที่สามนะที่เขาบนล่างบนล่างมานี่
เออ
คือคือคือนับเอาแต่เขาบนล่างนี่นับแต่บนถ้านับแต่บนเขาล่างเขานี่บ่ทันนับ
อืม
เออนับแต่เขาบนล่างนี่สองงวดติดมานี่เออสามสามเนาะปู่เนาะ
สามงวดนี้
งวดที่นี่
มีงวดที่สี่
บัดนี้ก็งวดที่สี่
แม่นงวดที่สี่
งวดที่สี่นี่ก็ได้มาเก้าเจ็ดหนึ่ง
อืม
กับสองสาม
สองสามเอาไปฟังมันก่อน
อืมเราไปฟังตอนยังบ่เน้นแม่นบ่ปู่
บ่ทันเน้นบ่ทันเน้น
โอ้ปู่ยังบ่เน้นเด้อ เอฟ ซี เด้อ
เออเอาไปฟังมันก่อนหาผู้ใดมักก็ค่อยเอาบ่มักก็ผ่านไป
ครับ อืม
เป็นแนวทางสิเด้
ครับผมครับ
เออ
เอาเอาชั้นตัวเนาะปู่เนาะ ความหมายได้เลขแล้วก็บ่มีอีหยังหลายแล้วก็มาเอาเลขคักๆเนาะ ครับอีกแนวหนึ่งมาเอาหมายเลขบัญชีให้ เอฟ ซี หั่นล่ะ
มื้อนี้เจ้าก็โทรมาถามดูมื้อใดสิมื้อใดปู่ฝันไปว่า
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว บุญพ่อโศกพ่อรวยสิมาดอกว่า
ครับ
อืมค่อยถ้าเบิ่งเอาว่าซั่นดอก
ครับ
บอกให้ฟัง
อันนี้ก็เป็นตัวเลขของปู่กระเบื้องแตกเด้อพ่อพี่น้องเด้ออ่าเป็นงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกห้าครับ เลขที่ปู่ได้ต่องวดนะครับเป็นเลขนั่งสมาธิ ก็คือเลขบนก็คือเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับในส่วนล่างเม็ดเดียวนี่ก็คือสองสามครับพ่อพี่น้อง นี่ล่ะก็ลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางเบิ่งกระเทียมมีโอกาสมีโชคมีชัยนำกันคันชอบก็จัดกันคัดก็ผ่านครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับพ่อพี่น้องครับ คันชอบจังไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อให้กำลังใจทางช่องน้ำเนี่ยครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆตัวเลขเด็ดๆตัวเลขดีๆจากทางช่อง บุญนำโชคครับพ่อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คือที่ ฝากตอนพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ด้วยตัวเลขของปู่กระเบื้องแตกต่องวด ด้วย ตัวเลขชุดนี้แหละครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับเดี๋ยวจังใด มีโอกาสมีความเคลื่อนไหวจังใดนะครับแอดกะสิมาติดตามให้เรื่อยๆสำหรับผู้ที่ชอบตัวเลขว่าว่าสิตั้งประเทศจังซี่นะครับแอดกะสิมาติดตามให้ซุมื้อซุมื้อเด้อพ่อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิขออนุญาตนะครับ จบการนำเสนอ ไว้ซ้ำนี้นะครับ จังใดก็ให้ใส่สติดีๆก่อนสิลงทุนเด้อครับผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานเพราะฉะนั้นตัวเลขว่ามีผู้ใดยืนยันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าสิออกนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ใส่สติดีๆวิเคราะห์ดีๆก่อนสิลงทุน นะครับหยิบจับ ลอตเตอรี่ซอยเหลือทั้ง รัฐบาลเฮานะครับโดยการซื้อฉลากกินแบ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่แหละครับให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนโชคดีมีชัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในวัดว่าอารามแห่งนี้จึงดลบันดาลให้ เอฟ ซี ทุกท่าน สมความมุ่งมั่นปรารถนาโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาครับขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับคลิปหน้าคอยมาพ้อกันใหม่ครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีครับ